นี่ไงทุกคนร้านนี้ พี่โดนัทเป็นคนจัดการนะคะ ตักไป
สามชั้นหมด เราต้องเน้นสามชั้น เราเพิ่มไขมันให้ตัวเอง
เราตำไม่เยอะเราก็ใส่นิดเดียว นี่ สีส้มตำเป็นไงบ้างคะทุกคน พอได้ไหม ว้าว ได้กินหมูกระทะแล้วค่ะในเกาหลี ในรอบกี่ปีไม่รู้อะอยากกินมากยังบ่นกันอยู่เลยเนาะว่า อยากกินหมูกระทะ สวัสดีค่ะทุกคนมากลับมาพบกับช่อง Minah Style อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิฟก็รู้สึกว่าอยากกินหมูกระทะค่ะ แล้วก็จะบอกว่าแถวบ้านนะคะ ก็มีร้านหมูกระทะมาเปิดใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นร้านดังนะคะที่ชื่อว่าร้านเอ่อคิงหมูกระทะนะคะ ที่จะอยู่แถวกังนัมแต่ตอนนี้เขามาเปิดสาขาสองนะคะ อยู่ที่แถวซังมุนยอกค่ะ ก็ใกล้บ้านเราเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าสาขาใหม่เนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วก็จะ เป็นยังไงนะคะทุกคนไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็ถึงแล้วมันจะมีเขียนว่าชาบูชาบูด้านในนะคะ เขาเปิดหรือเปล่า ให้ดูกัน นี่ไงร้านนี้ค่ะ นี่ไงทุกคนร้านนี้ เราก็ถึงร้านหมูกระทะแล้วนะคะ อันนี้พี่สาวนะคะ ไม่สบาย
ดูสภาพเลย
<laughs> หน้าโทรมเลยอ่ะ นี่ อันนี้จะเป็นบุฟเฟ่ จำกัดเวลาไหมคะ
ไม่จำกัด
ไม่จำกัดเวลาด้วย หัวละเท่าไหร่คะ
เอ่อสองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่อ่า
มันมีสองราคาเพราะว่าตอนนี้ตอนเย็นก็จะเป็นสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย
อ่าค่ะ
ถ้ามากลางวันก็จะสองหมื่นเก้าร้อย
สองหมื่นเก้าร้อยอ่า จะจัดร้านสวยเลยอ่ะ นี่ถ้าช่วงอะไรนะคอนกดนะ สวยมากเลยมุมเนี้ย อืม นี่นะคะ บรรยากาศร้านด้านในนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศร้านนะคะ ตั้งแต่เราแบบขึ้นมา อันนี้จะอยู่ที่ชั้นสองนะคะทุกคน นี่ โต๊ะเขาก็จะมีให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ อืม ตรงนี้จะเป็นโซนหมูนะคะทุกคน นี่มีหมูหลายแบบนะคะ หมูหมัก พริกไทย หมูสไลด์ อันนี้เขายังไม่ได้เติมของเนาะ น่าจะแบบ ลูกค้ามาเยอะแล้วก็เหลือยังเหลืออยู่ประมาณนี้ยังไม่ได้เติม มีตับด้วย หมูกระทะที่เกาหลีราคานี้นะคะ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้ อันนี้มีแซลมอนด้วยนะคะ ส่วนผักเนาะ นี่เลย มีให้เลือกหลายอย่าง เลือกตามใจชอบเลยนะคะ มีผักชีด้วย นี่ใครชอบอาหารทะเลก็มีนะคะ ด้านล่าง เขาเปิดไงอ่ะ เปิดไม่เป็น แล้วก็จะมีส่วนโซนน้ำจิ้มมีให้เลือกห้า ห้าแบบนี้นะคะทุกคน แล้วแต่ใครชอบอะไรแบบไหนผสมเองได้เลยนะคะ ตักเองได้เลย ส่วนนี้ตรงนี้จะเป็นโซนส้มตำค่ะ ใครทำส้มตำเป็นก็จัดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนน้ำ มีให้ทำเครปด้วยเหรอ แต่ว่าน่าจะยังไม่มีเครื่อง นี่ก็จะมีเป็นอะไรไม่รู้
ตำส้มตำให้กินหน่อย
โอ้ยมีเงาะ อันนี้คือเงาะหรือเปล่า ของโปรดเลยอะ
เออใช่แล้วค่อยกิน
<laughs> นี่ มั่นใจเหรอว่าจะกินฝีมือหนู นี่แล้วก็จะมีข้าวผัดนะคะ วันนี้ของยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ฮะ เดี๋ยวเราไปดูโซน โซนเครื่องดื่มนะคะ ตรงนี้ อันนี้น่าจะต้องซื้อเพิ่ม น่าจะชาร์จเพิ่มนะคะ ทุกคน ใครอยากกินอะไรก็จะมีราคาบอกนะคะ ชาร์จเพิ่ม โซนแอลกอฮอล์ก็มีนะคะ อันนี้เลย มีเบียร์สดด้วย เป็นคลาส กับแฮนด์แม็กซ์เหรอ อ่านว่าอะไร Korea Beer ไป เดี๋ยวเราไปตักของกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน พี่โดนัทเป็นคนจัดการนะคะ ตักไป
คือสามชั้นหมด เราต้องเน้นสามชั้น เราเพิ่มไขมันให้ตัวเองคุณหมอบอกว่าขาดสารอาหาร
ภาษาอาหาร ไม่กินข้าวไง เอานี้ให้หนูด้วย
ก็ขอสองค่ะ
เอาสองอัน
สองอันใช่ไหมอันนี้น้ำเพียบเลยนี่ต้องหาจานมาใส่
ค่ะ
ไปเอาพวกกล่อง
มีซีฟู้ด ซีฟู้ด ซีฟู้ด ซีฟู้ดด้วยเนาะ
น่าจะ
อันนี้เขามาเติมของแล้วนะคะทุกคน นี่ ใครที่ชอบหมูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่กิฟชอบอันนี้มาก จะตำส้มตำนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง จะมีเป็นเครื่องปรุงส้มตำค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เอาเผ็ดปะ ไม่ต้องเผ็ดหรอกเนาะ พริกสี่เม็ดพอ ใส่น้ำตาลทรายด้วย ถ้าจะให้อร่อยต้องใส่ผงนัวเยอะๆค่ะ นี่ ใส่มะละกอ ปลา อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้านะคะทุกคน ปลาแม่ปลาแม่บุญล้ำ เราตำไม่เยอะเราก็ใส่นิดเดียว ว่า ตำส้มตำไม่เป็นนะ ไม่ได้ตำนาน นี่ สีส้มตำเป็นไงบ้างคะทุกคน พอได้ไหม นี่ค่ะทุกคนส้มตำของกิฟไป อร่อยเปล่าไม่รู้ มันไม่เห็น
ไฟมันหรือมันเร่งวะ ได้อยู่
ว้าว ได้กินหมูกระทะแล้วค่ะในเกาหลี ในรอบกี่ปีไม่รู้ว่าอยากกินมากยังบ่นกันอยู่เลยเนาะว่า อยากกินหมูกระทะแต่ไม่อยากไปไกล
เออใกล้บ้านเลยทีเนี้ย
นี่นี่ใกล้เกิน <laughs> นี่ส้มตำหน้าตานะคะ อร่อยป่ะไม่รู้นะ นี่ทุกคน น่ากินมาก สมใจอยากแล้วนะคะ เป็นไงอร่อยไหม น้ำจิ้มเขาได้ไหม
ก็ ก็พี่ใส่พี่ใส่
กินไม่หมดก็เลย
ได้อยู่
เปรี้ยว แต่ไม่เผ็ด ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน อันนี้จะเป็นหมากนะคะทุกคน มีของขายเยอะเลย นี่ มีมาม่าด้วยนะ มีมาม่าซองใหญ่ซองเล็ก ไม่เอาอ่ะ เย็นขนาดนี้ นี่ ถ้าใครแบบอยู่ใกล้ซางมุนหรือว่าซุยูก็มาซื้อที่นี่ได้นะคะทุกคน ด้านล่างจะเป็นหมาก ไปแล้วไปแล้ว อุ่นๆ นี่ เป็นช็อกโกแลตเต้นะคะทุกคน อืม หวาน หวานมาก <laughs> เราหลังจากที่กินหมูกระทะเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาที่ร้านกาแฟกันนะคะทุกคน วันนี้ก็นั่งชิลๆไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็มาเดทกับพี่สาวสองคนนะคะ แล้วก็เอาเคส กิฟขายเคสด้วยนะ แล้วก็เอาเคสมาถ่ายรูปด้วยนะคะทุกคน ใครที่อยู่เกาหลีก็อุดหนุนกันได้นะคะ นี่เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านไว้นะคะ โอเค ขอตัวไป กินกาแฟก่อนนะคะทุกคน